กลับมากับ One Law Talk อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องเกี่ยวข้องกับตัวกรรมการบริษัท เป็นเรื่องที่ผมนำบทความที่ได้เขียนให้กับสถาบันกรรมการไทยใน เว็บไซต์ ท่านใดสนใจก็เข้าไปในเว็บไซต์ ของสถาบันกรรมการไทย IOD ซึ่งไม่ได้มีเป็นเล่มแล้ว ก็เป็นตัวบทความที่ออนไลน์สามารถ เข้าไปดูได้โดยไม่ต้องเป็นสมาชิก ในบทความนี้ยังอยู่ในกลุ่มของเราคาดหวังอะไรจากกรรมการบริษัท ต่อเนื่องจากบทความที่แล้วที่ทำเป็นคลิปใน One Law Talk คือค่าตอบแทนกรรมการบริษัท คืออะไรบ้าง ในบทความนี้ก็จะลงลึกไปอีกนะครับว่าเป็นเรื่องของกรรมการบริษัทเสียภาษีอะไร กรรมการบริษัทไม่ใช่ลูกจ้าง แต่ต้องไม่ลืมว่ากรรมการบริษัทบางท่านเป็นลูกจ้างหรือเป็นตำแหน่งบริหารด้วย ก็เลยแบ่งเป็น2กลุ่ม กรรมการที่ไม่ใช่ลูกจ้างเช่นกรรมการอิสระที่เรียกว่า non executive director non ED ต่างจากกรรมการบริหารที่เป็นลูกจ้าง จะมีตำแหน่งอยู่ใน organization chart ในโครงสร้างองค์กร จุดที่เป็นจุดแตกต่างก็คือเรื่องความสัมพันธ์ตามกฎหมาย ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ ระหว่างกรรมการและบริษัท กรรมการอิสระ ในที่สุดจะกลายไปเป็นกรรมการตรวจสอบ ท่านไหนที่เป็นกรรมการอิสระแล้วไปเป็นกรรมการตรวจสอบ เมื่อบริษัทกำลังเตรียมตัวจะ IPO เข้าตลาดหลักทรัพย์ จะเริ่มต้นด้วยบริษัทแต่งตั้งท่านจากที่ประชุมผู้ถือหุ้น ใช้แต่งตั้งนะครับ ตามหลักการของกฎหมายบริษัทไม่ว่าจะเป็นกฎหมายบริษัทเอกชน กฎหมายบริษัทมหาชน ผู้ถือหุ้นมีอำนาจแต่งตั้งท่าน แต่ก็มีข้อยกเว้นเหมือนกัน คือเป็นกรณีที่กรรมการเดิมที่เหลืออยู่ แต่งตั้งกรรมการมาทดแทน ยกตัวอย่างเช่น กรรมการมีกันอยู่ 9 ท่าน ลาออกซะหนึ่งหรือตายซะหนึ่ง กรรมการที่เหลืออยู่อีก 8 ท่านก็แต่งตั้งกรรมการมาทดแทนได้ อันนี้เป็นกรณียกเว้น หลักก็คือผู้ถือหุ้นเท่านั้นที่แต่งตั้งกรรมการ หน้าที่แบบนี้เป็นหน้าที่ที่กรรมการอิสระมาทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นผู้แทนนิติบุคคล จะต่างจากกรรมการอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าเป็นกรรมการบริหาร เริ่มต้นด้วยการถูกจ้างเป็น ลูกจ้างตามกฎหมายแรงงาน แล้วก็แต่งตั้งจากที่ประชุมผู้ถือหุ้น หรือแต่งตั้งจากคณะกรรมการบริษัท ดังนั้นถ้าเราจะดูว่ากรรมการบริหารกรรมการอิสระ ต่างกันอย่างไรดูจากหนังสือรับรองบริษัท ถ้าเห็นว่ากรรมการท่านใดมีอำนาจลงนามผูกพันบริษัทให้สันนิษฐานว่าเป็นกรรมการบริหาร มีตำแหน่งแห่งหนเป็นลูกจ้างด้วย มีตำแหน่งอยู่ในโครงสร้างองค์กรด้วย และเวลาจะ IPO เข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ให้สันนิษฐานไว้เลยว่ากรรมการที่มีอำนาจลงนามผูกพันบริษัทเนี่ยจะเป็น ผู้บริหาร 4 ตำแหน่ง นับจากตำแหน่ง0คือตำแหน่ง CEO แล้วนับลงมาหรือนับออกข้าง 4 ตำแหน่งสันนิษฐานไว้เลยนะครับนะ ถัดมากรรมการบริษัทรับค่าตอบแทนอะไร แยกเป็นกลุ่มแรกก่อนกรรมการบริษัทที่เป็นกรรมการบริหาร นั่นคือเป็นลูกจ้าง ก็มีเงินเดือนอยู่ภายใต้เพโรมีประกันสังคม อยู่ในโครงสร้างองค์กรเสียภาษีแบบลูกจ้าง บริษัทนายจ้างก็ เวลานำเงินเดือน จ่ายให้กับลูกจ้างที่เป็นกรรมการบริหารเนี่ยก็ นำส่งภาษีให้กับกรมสรรพากรด้วยแบบภงด1ภงด1เงินได้ที่กรรมการที่เป็นกรรมการบริหารได้ก็มักจะเป็น กลุ่มที่เป็นเงินที่เรียกว่า financial benefit เงินเดือนโบนัสค่าคอมมิชชั่นค่าพาหนะค่าน้ำมันค่าเดินทางค่าโทรศัพท์ค่าเช่าที่พักค่า สมาชิกสนามกอล์ฟค่าเล่าเรียนลูกอันนี้เป็นกรณีกรรมการชาวต่างชาติ ก็แล้วแต่ข้อตกลงใน สัญญาจ้างงานแล้วแต่ ตัว compensation and benefit policy อันนี้ขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละบริษัท ถัดมารายได้ในกลุ่มที่ไม่ใช่เงินคือเป็น non financial benefit ตัวอย่างเช่นรถประจำตำแหน่งเดี๋ยวเราจะคุยกัน ในคลิปต่อๆไปว่ารถประจำตำแหน่งในทางภาษี เป็นอย่างไร เพราะในอดีตมีการตีความ จากบริษัททั้งหลายจากหน่วยงานจัดเก็บภาษีกรมสรรพากรแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันเลยแต่ตอนนี้นิ่งละ คลิปนี้ยังไม่ได้คุยแต่จะมีคลิปหนึ่งที่จะคุยเรื่องรถประจำตำแหน่งโดยเฉพาะนะครับ กรรมการ ที่เป็นกรรมการบริหารได้รับค่าตอบแทนที่เป็น เงินไปแล้วอันนี้ไม่เป็นตัวเงินเป็น non financial benefit เช่นบ้านพักฟรีประกันชีวิตบุคคลสำคัญประกัน key man นะครับ โทรศัพท์มือถือหุ้น ในบริษัทที่เรียกว่า ESOP Employee Stock Option สวัสดิการต่างๆอันนี้เป็นกลุ่มที่กรรมการ บริหารได้รับจะได้รับมากกว่ากรรมการอิสระถัดมากรรมการอิสระไม่เป็นลูกจ้างไม่เป็นผู้บริหาร ค่าตอบแทน ของกรรมการอิสระกลุ่มหลักๆก็คือค่าเบี้ยประชุม เข้าประชุม ได้รับเบี้ยประชุมไม่เข้าไม่ได้ ค่าตอบแทนรายเดือน ส่วนใหญ่ก็จะประชุมกันทุกเดือน โบนัสกรรมการก็มักจะให้เป็นรายปีเป็นก้อน แล้วแต่บริษัทเลย เหล่านี้อยู่ในกลุ่มที่กรรมการอิสระได้รับค่าตอบแทนเป็นตัวเงินบางบริษัทกำหนดให้กรรมการอิสระเนี่ยได้เป็นหนึ่งในบอร์ดด้วยเป็นหนึ่งในบอร์ด นะหนึ่งในบอร์ดก็คือคณะกรรมการบริษัท ได้รับผลประโยชน์อื่นที่ไม่ใช่ตัวเงินเช่น ประกันสุขภาพ รถประจำตำแหน่งยกตัวอย่างเช่นรถประจำตำแหน่งประธาน กรรมการบริษัทซึ่งเป็นกรรมการอิสระ หุ้นบริษัทบัตรเครดิตกรรมการ Director Card อะไรก็อยู่ที่นโยบายบริษัทแล้วทั้งหมดทั้งปวงนะครับ ค่าตอบแทนกรรมการบริษัทต้องไม่ลืม กรรมการบริษัทหรือคณะกรรมการบริษัทเป็นคนกำหนดเองไม่ได้ต้องชงเรื่องขึ้นไปให้ที่ประชุมผู้ถือหุ้นอนุมัติค่าตอบแทนกรรมการ กรรมการอนุมัติค่าตอบแทนให้กับตัวเองไม่ได้ ต่อมามาดูค่าตอบแทนกรรมการบริษัทเสียภาษีอย่างไรเริ่มต้นจากภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เหตุเพราะว่าคณะกรรมการบริษัทเนี่ยทำหน้าที่ท่านทำในนามบุคคลเท่านั้นท่านไม่สามารถที่จะใช้ในรูปของ corporate director เป็นกรรมการในรูปขององค์กรรูปของบริษัทไม่ได้ ค่าตอบแทนกรรมการ จึงเป็นตัวเงินแล้วกรรมการต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามอัตราก้าวหน้า เงินได้ประเภทนี้เป็นเงินได้ประเภทที่2ประเภทที่2ตามประมวลรัษฎากรเวลาเขาเก็บภาษีเนี่ยเขามีเงินได้8ประเภท เงินได้ของกรรมการเนี่ยเป็น เรื่องของตำแหน่งงาน ประเภทที่2ถ้าท่านไปดูในประมวลรัษฎากรในเว็บไซต์กรมสรรพากรเนี่ยเงินได้ประเภทที่2เนี่ยก็จะมีค่านายหน้ารับทำงานให้แล้วก็ตำแหน่งงานคือกรรมการนี่แหละครับอยู่ในประเภทที่2ความสัมพันธ์ระหว่างบริษัทกับกรรมการ ไม่ใช่เรื่องนายจ้างลูกจ้างละ อันนี้กรรมการอิสระเนี่ยชัดเจนเลย ไม่ใช่เรื่องกฎหมายแรงงาน ไม่มีประกันสังคม และไม่ใช่เรื่องผู้ว่าจ้างผู้รับจ้างไม่ใช่สัญญาจ้างทำของแต่เป็นกฎหมายบริษัทเป็นเรื่องตัวการตัวแทน เวลามีข้อพิพาทกันไปฟ้องที่ศาลแพ่งไม่ได้ไปที่ศาลแรงงาน ค่าตอบแทนกรรมการที่สามารถคำนวณได้เป็นเงินก็ถือว่าเป็นเงินได้พึงประเมินต้องเสียภาษี บริษัทเวลาจ่ายค่าตอบแทนก็หักภาษีในที่จ่ายไว้อัตราก้าวหน้า 5 10 15 20 25 30 35 สูงสุดในปัจจุบัน ประเด็นที่เป็นปัญหาภาษีของเงินได้กรรมการที่ผ่านมาในอดีตมี4เรื่อง หุ้นบริษัท โบนัส หุ้นบริษัทเนี่ย สมัยก่อนให้ฟรีปัจจุบันไม่ได้แล้ว โบนัสกรรมการคำนวณจากเงินปันผลคำนวณจาก ผลกำไรของบริษัทก็มีปัญหาบริษัทมีปัญหากลายเป็นรายจ่ายต้องห้าม ประกันคีย์แมนประกันบุคคลสำคัญ ประกันที่ทำไว้เพื่อก่อให้เกิดรายจ่ายของบริษัท แต่ต้องไม่ลืมว่าเป็นรายได้เป็นประโยชน์เพิ่มของกรรมการด้วย ถัดมาก็รถประจำตำแหน่ง4เรื่องนี้แหละครับเดี๋ยวจะวิเคราะห์ ในเชิงลึกแล้วก็มีกรณีศึกษามี case study มีคำพิพากษาของศาล มีการตีความของกรมสรรพากร ในคลิปหลังๆต่อมาลองมาดูครับในกรณีหุ้นลมหุ้นฟรีหุ้นถูก ในอดีตมีกรรมการบริษัทได้รับหุ้นลมหรือหุ้นฟรีไม่ต้องจ่ายเงิน หรือหุ้นถูกถูกกว่าราคาตลาดหรือถูกกว่า fair value มูลค่ายุติธรรมในทางบัญชีนะครับ ภาษีเนี่ยเขามองว่ากรรมการได้รับหุ้นลมหุ้นฟรีหุ้นราคาถูกนี้เป็นประโยชน์เพิ่ม ต้องนำมารวมคำนวณเป็นเงินได้ที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ของกรรมการและใช้อัตราก้าวหน้าด้วย ฐานภาษีนี่กรมสรรพากรเขาก็เคย มีการวินิจฉัยนะครับโดยการไปขอความเห็นจากคณะกรรมการวินิจฉัยภาษีอากรนะครับนานแล้ว ร่วม30ปีนะครับตั้งแต่ปี 2538 ในกรณีที่กรรมการหรือผู้บริหารหรือพนักงานลูกจ้าง ได้รับหุ้นจากนายจ้างที่เป็นหุ้นนอกตลาดหลักทรัพย์บริษัทเอกชนทั่วไป ให้คำนวณจาก book value หรือมูลค่าตามบัญชี ของหุ้นนั้นตามงบการเงินล่าสุดของบริษัท วิธีการก็มีงบดุลเอางบดุลมาลบหนี้สินเหลือเป็นมูลค่าสินทรัพย์สุทธิ Net Asset Value NAV แล้วหารด้วยจำนวนหุ้นก็จะได้มูลค่าตามบัญชีของหุ้นแต่ละหุ้นอันนี้หุ้นนอกตลาด แต่ถ้าเป็นหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ในกรณีที่เป็นบริษัทมหาชนเคยมีการวินิจฉัยไว้ตั้งแต่ปี 2538 มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษา ให้คำนวณโดยเฉพาะหุ้น IPO ให้ใช้ราคา IPO ในวันแรกที่เป็น first day trade แต่ถ้าเป็นหุ้นที่ซื้อขายกันในตลาดหลักทรัพย์แล้วในอดีตนะครับในอดีตนะฮะมีการตีความว่าให้ใช้ราคาเฉลี่ยในเดือนนะ ที่ได้รับหุ้นเช่นรับวันที่ 25 ตุลาก็ใช้ราคาเฉลี่ยในเดือนนั้น มาคำนวณฐานภาษีเงินได้อันนี้เป็นกรณีที่มีการตีความในอดีต 30 ปีแต่ผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้ว ไม่ทราบว่ากรมสรรพากรจะมีการตีความเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าหรือว่ามีนโยบายภาษี tax policy อะไรที่เปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ ยังไม่เห็น ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ในกรณีที่เคยมีเปลี่ยนแล้วเราก็เห็น อยู่ 2-3 เรื่องผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังวันหลัง ดังนั้นในกรณีหุ้นลม ที่มีการวินิจฉัยจากคณะกรรมการวินิจฉัยภาษีอากรตามเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่เนี่ยนะครับ 2538 ปัจจุบันเนี่ยผมว่า ก็ คงไม่มีใครไปเถียงกับกรมสรรพากรในช่วงที่หุ้นตก แต่ถ้าหุ้นขึ้นอาจจะมีการเถียง ว่าราคาเฉลี่ยมันจะสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องรอว่ากรมสรรพากรท่านจะมีนโยบายทางภาษีมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับ ลองมาดูครับในส่วนของบริษัทที่เป็นนายจ้างหรือเป็นบริษัทที่กรรมการนั้นดำรงตำแหน่งอยู่ มีผลกระทบอะไรกับงบการเงินของบริษัทในกรณีหุ้นลม ประเทศไทยสภาวิชาชีพบัญชีมีการนำมาตรฐานบัญชี ฉบับที่ 2 ที่เรียกว่าเป็นThai Financial Reporting Standard TFRS ที่ใช้กับบริษัทมหาชนนะครับใช้กับมาตรฐานบริษัทมหาชนที่เรียกว่า PAE ใช้ไปตั้งแต่ปี 2554 ปรับปรุงล่าสุดที่ผมติดตามอยู่คือปี 2561 นั่นหมายความว่าถ้าให้หุ้นลมหุ้นฟรีหุ้นถูกกับกรรมการผู้บริหารพนักงานลูกจ้างทั้งหลาย ผู้สอบบัญชี จะไปปรับปรุง กำไรสะสม ในงบดุลเพราะว่าเป็นส่วนของเจ้าของ ถือว่าเจ้าของแทนที่จะจ่าย ค่าตอบแทนให้กับกรรมการผู้บริหาร พนักงานแทนที่จะจ่ายเป็นเงินไม่เอาหุ้นให้ไม่ว่าจะเป็นหุ้นเดิมหุ้นใหม่ก็แล้วแต่ ก็ถือว่าเจ้าของเนี่ย ไปหลบรายจ่ายหลบรายจ่ายไม่มีการจ่ายจริง เหมือนกับหลบไม่ให้เกิดตัวค่าใช้จ่าย ผู้สอบบัญชีก็จะปรับส่วนของเจ้าของคือกำไรสะสม ให้ลดลง ผลที่ตามมาคือทำให้กำไรสะสมนั้นที่ควรจะต้องจ่ายเงินปันผลนี่ก็จ่ายไม่ได้ อันนี้เป็นประเด็นที่ต้องระวังใครจะ IPO ใครจะเตรียมเข้าตลาดหลักทรัพย์ท่านจะต้องเตรียมพร้อมให้งบการเงินท่านเป็นมาตรฐานแบบมหาชนคือ PAE มาตรฐานฉบับที่2เนี่ย TFRSME หลายบริษัทที่ ถูกปรับให้เป็นรายจ่ายทางบัญชีแล้วผลก็คือกำไรท่านไม่เข้าเกณฑ์ IPO ไม่เข้าเกณฑ์ IPO ถัดมาจากงบดุลเสร็จก็มางบกำไรขาดทุนก็เกิดรายจ่ายทางบัญชีแล้วไปกระทบ กับงบกระแสเงินสดรายจ่ายทางบัญชีเพราะว่าท่านไม่ได้จ่ายจริงแต่ทางบัญชีเมื่อปรับปรุงงบดุลก็ไปกระทบงบกำไรขาดทุน กำไรสุทธิลดลง งบกระแสเงินสดงบที่3กระทบแน่เพราะว่าเกิดรายจ่ายทางบัญชีไม่ได้จ่ายจริงทางภาษีจึงไม่ยอมให้ใช้เป็นตัวหักก็กลายเป็นรายจ่ายต้องห้าม เมื่อกลายเป็นรายจ่ายต้องห้ามก็ต้องนำตัวยอดที่มันเป็นหุ้นลมหุ้นฟรีหุ้นถูกนี้ไปบวกกลับไปเป็นรายได้ทางภาษี ว่าทางบัญชีเขาหักไปแล้ว ทางภาษีไม่ยอมก็ต้องไปบวกกลับ ก็กลายเป็นว่าต้องเสีย ภาษีเพิ่มขึ้นจากการปรับปรุงกำไรสุทธิในแบบภงด50ของบริษัท โดนหลายบัญชีโดนหลายบัญชีนะครับ ทางแก้ก็คือไม่จ่ายหุ้นลมไม่จ่ายหุ้นฟรีไม่จ่ายหุ้นถูกแต่ให้โบนัส แล้วกรรมการผู้บริหารพนักงานก็ไปซื้อ หุ้นในราคาที่มันแฟร์ ราคายุติธรรมหรือ fair value ต่อมา เงินได้กลุ่มที่เป็นโบนัสกรรมการ บริษัทในตลาดหลักทรัพย์จำนวนมากถ้าเราศึกษาจากรายงานการประชุมผู้ถือหุ้นประจำปีหรือ AGM เราจะเห็นว่ามีหลักฐานจากรายงานการประชุมผู้ถือหุ้น ที่กำหนดจ่ายค่าตอบแทนกรรมการโดยคำนวณจากผลกำไร คำนวณจากเงินปันผลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกำไรหลังจ่ายภาษีบริษัทไปแล้ว อันนี้พึงระวัง ว่าจะกลายเป็นรายจ่ายต้องห้าม ในประมวลรัษฎากรกำหนดรายจ่ายต้องห้ามไว้ประมาณ20รายการ ประมาณ20รายการหนึ่งในนั้นคือรายจ่ายใดก็ตามที่จ่ายจากผลกำไรของปีนั้น จะกลายเป็นรายจ่ายต้องห้ามเหตุผลเบื้องหลังก็เพราะว่าถ้า ยอมให้หักเป็นรายจ่ายแสดงว่ามีกำไรเท่าไหร่ก็สร้างรายจ่ายมีกำไรเท่าไหร่ก็สร้างรายจ่าย กฎหมายภาษีจึงดักคอไว้เขาเก่งข้อสอบไว้เขารู้ ดังนั้นทางแก้ก็คือไม่ กำหนดจ่ายโบนัสกรรมการโบนัสพนักงานผู้บริหารจากผลกำไรหรือเงินปันผลของปีนั้น แต่ใช้ของตัว top line คือยอดขาย หรือใช้ผลกำไรของปีอื่นๆก่อนหน้าหรือใช้ผลกำไรของปีก่อนย้อนหลังเฉลี่ยมา หรือจากฐานผลประกอบการกว้างที่สุดเลย ประการนี้คือภาษีที่เกี่ยวข้องกับกรรมการบริษัทว่ากรรมการมีค่าตอบแทนหลากหลายภาษีเป็นอย่างไร และบริษัทมีผลกระทบอะไรบ้าง ฉบับถัดไป One Law Talk จะวิเคราะห์ให้ฟังผลร้ายทางการเงิน ที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายค่าตอบแทนในรูปที่อยู่ใน แบบไม่ใช่เงินคือ non financial benefit เช่นรถประจำตำแหน่ง มีคดีขึ้นศาล เช่นประกันคีย์แมนมีตัวอย่างการตีความของกรมสรรพากรโปรดติดตามครับขอบคุณครับ